ตอนที่300สังหาร4ปาร์ตี้ในเมือง เย่เฉินยืนอยู่ด้านหลังอย่างสงบมองดูพี่สาวของเขาก้าวไปข้างหน้าและฆ่า สำหรับเย่เฉิน จุดประสงค์ของเขาคือปกป้องพี่สาวของเขา ยิ่งกว่านั้นจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาได้ผนึกสถานที่ทั้งหมดไว้ ไม่มีอะไรสามารถหนีจากการควบคุมของเย่เชนได้ แม้แต่หนานกงซีหยวนก็ยังอยากหนี จะถูกควบคุมโดยเย่เชนเป็นครั้งแรก เย่เชนสามารถหยุดเขาได้ทันที ครั้งนี้เป้าหมายของเย่เชนคือการช่วยให้พี่สาวคนที่สองของเขาแก้แค้น ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถทนต่อความผิดพลาดใดๆได้ ส่วนชายชราในสวรรค์เหล่านี้และสภาพมนุษย์ พวกเขาจะไม่มีใครเป็นศัตรูกับพี่สาวของพวกเขา ให้พี่สาวจัดการเอง บูม หมู่รองขีวิงกิวก้าวไปข้างหน้าและในแต่ละก้าวรอยแตกขนาดใหญ่จำนวนมากจะระเบิดออกบนพื้นเหมือนกับยักษ์ขาวที่กำลังเดินทางโดยไม่มีอะไรจะหยุด ผูกพัน ชายชราตะโกนพร้อมถือไม้เท้านี่คือสิ่งประดิษฐ์ที่สร้างขึ้นโดยสิ่งมีชีวิตจากพืชที่ทรงพลังทั้งตัวเป็นสีน้ำตาลเข้มแต่ตอนนี้ก็ส่องประกายระยิบระยับ ปังพื้นดินระหว่างพระราชวังถูกเจาะเข้าไปและเถาวัลย์ก็พุ่งเข้าหากันทุกแสงมีค่าราวกับมังกรวิ่งไปที่หมู่รองขีวิงกิวอย่างเมามันพยายามผูกมัดเธอ นางขยับขั้นบันไดดอกบัวเล็กน้อยนางมีอานุภาพและศีรษะของนางก็ปลิวไสวด้วยไหมสีฟ้า บูมผมของหมู่รองขีวิงกิวร่วงหล่นลงมาราวกับน้ำตกกระโปรงสีขาวลอยตามลมและชายกระโปรงขึ้นและลงดวงตาที่ไร้ตัวตนนั้นช่างเงียบงันโครงร่างที่เย็นเยียบเผยให้เห็นฝุ่นผงและมุมปากดูเหมือนจะยิ้มและยิ้มให้กับสิ่งมีชีวิตทั้งหมด เสื้อผ้าเหมือนหิมะสีดำเหมือนหมึกและร่างกายเป็นหยกเรียบและงดงามใบหน้าที่ยกขึ้นเล็กน้อยถูกตัดอย่างวิจิตรบรรจงและดวงตาสีดำที่สงบและอ่อนโยนก็เอ่อล้นด้วยความเฉยเมยแน่วแน่แต่ไม่อาจคาดเดาได้เหมือนใต้ท้องทะเลลึก แต่งกายด้วยชุดขาวดูหล่อเหลารูม่านตาของดวงดาวสะท้อนถึงอากาศเย็นที่เทียบได้กับยอดภูเขาน้ำแข็งและทั่วทั้งร่างก็เต็มไปด้วยความรู้สึกไม่แยแสซึ่งหันเหจากผู้อื่นและห่างออกไปหลายพันไมล์ขนหมึกร่วงหล่นลงมาราวกับก้อนเมฆกระจัดกระจายรอบเอวด้วยอารมณ์และฝุ่นละอองที่สง่างามราวกับสิ่งอมตะที่ถูกสั่งห้ามเหนือวังจิ่วเทียน พลังอันทรงพลังพุ่งออกมาทันทีทำลายล้างและสลายไปทำลายเถาวัลย์วิญญาณที่ส่องสว่างทั้งหมด หมู่รองขีวิงกิวตามดาบอีกเล่มฉันเห็นเจตนาดาบอันทรงพลังที่ตัดศีรษะชายชรา ด้วยพับเถาวัลย์สมบัติระเบิดโดยตรงและเผาเป็นเถ้าถ่านกลุ่มคนที่ตกใจกับวิธีการที่ทรงพลังนี้ต่างตกตะลึงและเย็นชา หมู่รองขีวิงกิวตะโกนและด้วยคลื่นของดาบยาวในมือของเขาด้วยเลือดที่สาดกระเซ็นชายชราถูกหยิบขึ้นมาโดยตรงและทุบเข้าไปในหินและเลือดก็พุ่งออกมา หมู่รองขีวิงกิวฆ่าคนอื่นในขณะนี้เย่เฉินเดินตามหลังรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยในใจ พี่สาวของฉันโตขึ้นมาถึงจุดนี้โดยไม่รู้ตัว แต่เมื่อเห็นการเติบโตของศิษย์พี่เช่นนี้เย่เฉินก็มีความสุขในหัวใจของเขาเช่นกัน ซิสเตอร์แข็งแกร่งขึ้นและจิตใจของเขามีความสุขอย่างเป็นธรรมชาติ ฉันเห็นหมู่รองขีวิงกิวยังคงฆ่าต่อไปดาบยาวถูกเหวี่ยงออกไปและเลือดสาดกระเซ็นขึ้นสูงถึง10 ฟุตเป็นครั้งคราวใครกล้าขวางก็จะฆ่าเขาโดยตรงทำให้ทุกคนถอยหนีโดยไม่ตั้งใจและหน้าซีด วางรูปแบบล็อกโลกนี้และปราบปรามเธอในเวลานี้ชายชราคนหนึ่งกล่าวว่าผู้อาวุโส2-3 คนได้จัดตั้งกลุ่มขึ้นทันทีทันใดนั้นอักษรรูนที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็ไหลออกมารอบๆหมู่รองขีวิงกิว การบีบบังคับที่กลิ้งออกมาจากรูนหมู่รองขีวิงกิวเต็มไปด้วยออร่าแห่งการสังหารในขณะนี้และกลุ่มผู้อาวุโสที่ตกตะลึงกับแสงในดวงตาของพวกเขาสั่นสะท้านทุกคนถอยกลับ ในที่สุดหมู่รองขีวิงกิวก็รอวันนี้ตั้งแต่วันที่ฉันก้าวเข้าสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งความเป็นอมตะ เธอตั้งใจที่จะแก้แค้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามีแต่ความเกลียดชังในหัวใจของเธอ ดังนั้นเธอจึงไม่พูดช้ามากจนกลายเป็นนางฟ้าเย็นชาในสายตาของผู้อื่น แต่ใครจะรู้ความเกลียดชังนี้ซ่อนอยู่ในใจเธอ ในที่สุดเธอก็มาที่นี่ในที่สุด เผชิญหน้ากับการแก้แค้นของเธอเพียงก้าวเดียว และอื่นๆ คนที่ปิดกั้นเธอ ต้องตาย ดวงตาของหมู่รองคีวิงกิวมุ่งตรงไปและไม่มีใครกล้ามองเขาหมู่รองคีวิงกิวถือดาบศักดิ์สิทธิ์ด้วยขั้นตอนหลายสิบเมตรพุ่งไปข้างหน้าและวังของอีกด้านหนึ่งก็แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ข้าเมือง อักษรรูนเรืองแสงและอักษรรูนนาทีละอันแล้วพันกันบนพื้น กระจายอย่างหนาแน่นในอากาศก่อตัวเป็นตาข่ายของสวรรค์และโลกและหมู่รองคีวิงกิวกำลังจะปราบปรามมัน คำราม ร่างกายของหมู่รองคีวิงกิวระเบิดด้วยแสงอันยิ่งใหญ่เธอเป็นเหมือนนางฟ้าที่ลงมา9วันและเธอก็โบกดาบศักดิ์สิทธิ์ในมืออย่างแรง ในขณะนั้นเองเสียงร้องของเหล่าทวยเทพแห่งสวงสวรรค์ก็ดังขึ้นอีกครั้งด้วยพลังที่ไม่มีที่สิ้นสุดและพลังเหนือธรรมชาติที่สั่นสะเทือนไปทั่วท้องฟ้าเขาเป็นเหมือนวาลคิรีในชุดขาวที่กวาดไปทั่ว บูม มีการระเบิดรุนแรงที่นี่หินและเมฆแสงศักดิ์สิทธิ์ราวกับทะเลกว้างใหญ่แผ่ออกไปด้านนอกจิตวิญญาณการต่อสู้ของหมู่รองคีวิงกิวพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าไร่รำดาบยาวทุบสถานที่แห่งนี้เป็นชิ้นๆอักษรรูนทั้งหมดถูกระเบิด ด้วยคลื่นของดาบศักดิ์สิทธิ์สีขาวในมือของเธอผู้คนที่เข้าร่วมในขบวนบินขึ้นไปเหมือนหุ่นไล่กาแล้วก็พังทลายเป็นชิ้นๆเลือดสาดกระเซ็นไม่มีใครหยุดฝีเท้าของเขาได้เขาก้าวไปข้างหน้าและก้าวไปข้างหน้า หมู่รองคีวิงกิวเต็มไปด้วยประกายระยิบระยับและดาบศักดิ์สิทธิ์ถูกเสียบลงบนพื้นด้วยพลังเวทมนต์ที่แข็งแกร่งที่สุดในเวลานี้เขาเหมือนถูกสังเวยด้วยลมหายใจศักดิ์สิทธิ์และน่าสะพรึงกลัว ทันใดนั้นเจตนาของดาบก็พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าและมีเสียงดัง แสงศักดิ์สิทธิ์ที่ประเมินค่าไม่ได้เปล่งออกมาดูเหมือนว่าเขาจะยืนอยู่ใจกลางโลกดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และกาแล็กซี่หมุนรอบเธอเจตนาของดาบกวาดไปทั่วท้องฟ้า ตอนที่301หนานกงซีหยวนบูมในท้ายที่สุดหมู่รองคีวิงกิวก็ยิงตัวเองเช่นกันเธอฉายแสงสีทองไปทั่วร่างกายของเธอเคลื่อนตัวข้ามท้องฟ้ากวาดไปข้างหน้าและผู้คนที่เหลือทั้งหมดก็บินในแนวนอนด้วยเลือดที่กระเซ็นออกมา หมู่รองคีวิงกิวดีวายซอสปรากฏขึ้นทีละตัวเหมือนโลหะหล่อที่มีพื้นผิวเย็นๆล้อมรอบดีวายซอสซึ่งเผยให้เห็นถึงพลังที่หาที่เปรียบมิได้ ค่ะหมู่รองคีวิงกิววิ่งไปข้างหน้าดาบศักดิ์สิทธิ์สะบัดและท้องฟ้าทั้งหมดก็สั่นสะเทือนหากสัญลักษณ์นั้นยังมีชีวิตอยู่พวกมันจะเปล่งประกายออกมาและถูกระงับ เพียงแค่นั้นฉันเห็นกลุ่มคนที่โจมตีหมู่รองคีวิงกิวจากด้านหลังอย่างไรก็ตามหมู่รองคีวิงกิวส่งเธอคืนให้กับน้องชายเย่เชน ดังนั้นเธอจึงไม่ต้องกังวลเลยมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เห็นค่าหมู่รองคีวิงกิวจากด้านหลัง ดวงตาของเย่เชนสงบและเขาพูดเบาๆคุณคิดว่าฉันไม่มีอยู่จริงเหรอกล่าวว่าการบีบบังคับอันทรงพลังของเย่เชนได้รับการปล่อยตัว ด้วยเสียงปังผู้ชายที่แข็งแกร่งหลายสิบคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็ถอยกลับโดยไม่ตั้งใจราวกับภูเขาแสนลูกที่ถล่มลงมาทำให้ทุกคนรู้สึกใจสั่นและกระทั่งคุกเข่า ฉันเห็นพวกเขาคุกเข่าลงต่อหน้าเย่เชนทันที เขาไม่ได้สงสารคนที่อยากจะฆ่าพี่สาวของเขาแม้แต่น้อย ดวงตาของเขาเย็นชาการปลดปล่อยพลังบีบบังคับพลังอันทรงพลังได้ปะทุขึ้น ก็มีเสียงดังกึกก้องฉันเห็นคน2-3คนถูกฆ่าจากด้านหลังและพวกเขาถูกเย่เชนระเบิดเป็นละอองเลือดในทันที ในเวลานี้ทุกคนต่างตกตะลึงพวกเขามองไปที่เย่เฉินเย่ซิงเฟิงผู้นำของไรตัสอไลแอนจะแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไรช่วงเวลานี้หมู่รองคีวิงกิวยังคงฆ่าไปข้างหน้าเสียงที่ดังก้องดังขึ้นและแขนของชายชราก็สั่นราวกับนกฟีนิกซ์สีเลือดพุ่งชนท้องฟ้าและแสงสีแดงพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้ารอบตัวเขาออร่าทั้งหมดของเขาเพิ่มขึ้นเป็น10เท่าโดยขัดขวางพลังของดีวายซอส บูมฉันเห็นดาบศักดิ์สิทธิ์ของหมู่รองคีวิงกิวราวกับสายรุ้งด้วยพลังที่ไม่ย่อท้อทะลุผ่านท้องฟ้าด้วยสัญลักษณ์และโลกก็สั่นสะเทือน มือขวาของชายชราปกคลุมไปด้วยอักษรรุนอย่างแน่นหนาและเขาก็ตกไปข้างหน้ากลายเป็นปีกที่ล้อมรอบขนสีแดงสดซึ่งเจิดจ้าเป็นประกายและมีเสียงต่างๆที่ทำให้โลกสั่นสะเทือน ปีกชนกับดาบยาวบูมก็มีเสียงดังฉันเห็นระหว่างคนทั้งสองและทันใดนั้นก็มีแสงอันทรงพลังส่องสว่างออกมา เช่นเดียวกับภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นสองลูกที่ปะทะกันหินหนืดก็ท่วมท้นเปลวเพลิงที่บดบังท้องฟ้าสถานที่นั้นพร่างพรายมองไม่เห็นสิ่งอื่นใด ทั้งสองต่อสู้อย่างดุเดือดและต่อสู้หลายสิบครั้งในพริบตา คนหนึ่งถูกห่อหุ้มด้วยแสงสีขาวราวกับสงคราม ส่วนอีกคนถูกอาบด้วยเมฆสีแดงราวกับนกดุร้ายโบราณและฟีนิกซ์สีเลือด ความเร็วนั้นเร็วมากและพวกมันชนกันอย่างต่อเนื่อง เกิดการระเบิดขึ้นทำให้ทองและหินแตกเป็นเสี่ยงๆอย่างแหลมคมวังหลังหนึ่งพังถล่มลงมา และผู้คนที่ตกตะลึงจะไม่วิ่งหนีอักษรรูนเพื่อปกป้องตัวเอง ไม่เช่นนั้นพวกเขาจะได้รับบาดเจ็บ ชายชรามีผมและเคราทั้งหมดดวงตาของเขาเต็มไปด้วยฟ้าร้องและฟ้าผ่า ร่างกายของเขาเปล่งประกายร่างกายของเขาเป็นสีแดงเข้มขนของเขาสดใสและสวยงามเขากางปีกของเขาและฟาดฟ้าและสังหารหมู่รองขีวิงกิว เขาใช้พลังเหนือธรรมชาติที่แข็งแกร่งที่สุดและเขาก็เป็นนักฆ่า ดาบที่น่าตกใจ หมู่รองขีวิงกิวเปิดปากของเธอร่างกายของเธอก็ระเบิดออกมาด้วยแสงที่เจิดจ้ายิ่งขึ้น สว่างไสวและเดินด้วยดาบอยู่ในมือทุกย่างก้าวของการตกแผ่นดินสั่นสะเทือนและดาบในมือของเขาแทงและฆ่าโดยตรง ในขณะนี้หมู่รองขีวิงกิวใช้ทักษะดาบของตระกูลหมู่รอง เทคนิคดาบที่คุณปู่จารึกไว้ในร่างกายของหมู่รองขีวิงกิวในขณะนั้น วิชาดาบก็เหมือนน้ำเขย่าฟ้า บูม คมดาบยาวหันกลับมาอีกครั้งและพุ่งไปข้างหน้า ชายชราแสดงความกลัวและรีบหลีกเลี่ยง แต่ก็สายเกินไปคาถาถูกห่อด้วยขอบคมและเจาะไหล่ของเขา ชายชราตะโกนและใช้พลังทั้งหมดเพื่อจดจ่อกับอักษรรูนทั้งหมดบนไหล่ของเขา ความแวววาวนั้นพราวมากเขาบินกลับหัวพันด้วยสัญลักษณ์ลึกลับเพื่อป้องกันไม่ให้แผลลุกลามเครื่องหมายตัวหนอนมีรูเลือดโปร่งแสง เขายังสูญเสียพลังการต่อสู้ของเขา ร่างทั้งร่างดูเหมือนอายุ10 ขวบและตกลงไปในฝูงชนพร้อมกันทำให้ยากที่จะต่อสู้อีกครั้ง ทุกคนมองไปที่หมู่รองขีวิงกิวด้วยความตกใจมันน่าตกใจมากเธออายุเท่าไหร่ ในวัย20เท่านั้นเขาได้บทขยี้ผู้อาวุโสของสวรรค์และอาณาจักรมนุษย์แล้ว ที่เกิดเหตุเงียบลงทุกคนต่างหวาดกลัว หมู่รองขีวิงกิวเดินไปข้างหน้าทีละก้าวดาบศักดิ์สิทธิ์สีขาวในมือของเขาชี้ไปข้างหน้า เขาจ้องไปที่ชายชราและกล่าวว่าปล่อยให้หนันกงซิยวนออกมาและตาย วันนี้คุณรังควานดงวอนทางของเราแบบนี้ นิกายปีศาจจะไม่ปล่อยคุณไป ในขณะนี้หมู่รองขีวิงกิวไม่ได้มีความสงสารแม้แต่น้อยพลังเวทมนต์ทุกชนิดหมดลงรูนปิดกั้นด้านหน้าและดาบยาวก็ตกลงมา หมู่รองขีวิงกิวเขย่าแขนของเขาอักษรรูนพันกันและมันก็ซับซ้อนมากตกลงมาตามดาบศักดิ์สิทธิ์สีทองเผยให้เห็นถึงพลังที่แปลกประหลาด ไม่ดี ทุกคนต่างตกตะลึง มีแสงสีขาวส่องประกายหมู่รองขีวิงกิวโยนดาบศักดิ์สิทธิ์สีขาวในมือของเขาอย่างเฉยเมยและแทงทะลุเข้าไปในร่างกายของเขาด้วยพับพาชายชราและบินออกไปหลายสิบฟุตแล้วตอกมันลงกับพื้น ในเวลานี้ในส่วนลึกของพระราชวัง การบีบบังคับอันทรงพลังก็โพล่งออกมาในทันใด พลังแห่งการกลิ้งมาจากส่วนลึกของวัง พันธมิตรเส้นทางชอบธรรมคุณนองเลือดนิกายปีศาจของฉันดงยวนแทงวันนี้คุณคิดจริงๆไหมว่านิกายอสูรสวรรค์ของฉันไม่มีใคร เสียงอันทรงพลังดังขึ้น ฉันเห็นคนบินออกจากส่วนลึกของวังในทันที และการบังคับขู่เข็นก็ปะทุและความกดดันตกลงมาจากท้องฟ้า เห็นชายวัยกลางคนมาที่หมู่รองขีวิงกิว เย่เฉินรู้ดีว่าแม้แต่ศิษย์พี่ก็ไม่สามารถรับมือกับอาจารย์แห่งความทุกข์ยากได้ ดังนั้นเขาจึงบินขึ้นและยืนอยู่ตรงหน้าพี่สาวอาวุโส ตอนที่302เย่เฉินยิง ในเวลานี้หนันกงซิยวนก็บินออกไปทันที เย่ชิงเฟิงแห่งพันธมิตรเส้นทางผู้ชอบธรรม ฉันไม่ได้คาดหวังว่าห้องโถงเล็กๆของลัทธิอสูรสวรรค์ของฉันจะสามารถรบกวนผู้นำตัวเองให้ลงมือได้ หนันกงซิยวนมองไปที่เย่เชนอย่างเย็นชา เย่เฉินมองไปที่หนันกงซิยวนอย่างสงบและถามว่าคุณคือหนันกงซิยวนหรือไม่ ใช่ฉันเอง หนันกงซิยวนได้ตอบกลับ ในเวลานี้หมู่รองขีวิงกิวมองไปที่หนันกงซิยวนและพูดอย่างเฉียบขาดหนันกงซิยวนคุณฆ่าพ่อแม่ของฉันในตอนนั้นวันนี้ฉันต้องจ่ายให้คุณ หนันกงซิยวนมองไปที่หมู่รองขีวิงกิว คุณคือสาวน้อยที่หนีไปเหรอ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทิ้งคุณและวันนี้ได้ก่อให้เกิดอันตรายที่ซ่อนอยู่อย่างใหญ่หลวง ฉันรู้มาก่อนฉันควรจะฆ่าคุณแม้ว่าฉันจะจ่ายไปเท่าไหร่ก็ตาม หนันกงซิยวนกล่าวอย่างเย็นชา ตอนนั้นฉันค้นบ้านมู่หลงของคุณแล้ว แต่ฉันไม่พบวิชาดาบที่ปู่ของคุณทิ้งไว้ แต่ฉันไม่ได้คาดหวังว่ามู่หลงหลิงเทียนผู้เฒ่าจะแกะสลักวิชาดาบไว้ในร่างกายของคุณ หนันกงซิยวนมองไปที่หมู่รองขีวิงกิวอย่างเย็นชา เย่เฉินมองไปที่หนันกงซิยวนด้วยสายตาที่เย็นชาและพูดว่าวิชาดาบสำคัญต่อคุณมากหรือ ผือรู้อะไรไหม นั่นคือความพยายามอันอุตสาหะของหมู่รองหลิงเทียนที่จะสามารถถามเกี่ยวกับวิชาดาบที่พุ่งทะยานได้ ถ้าฉันได้มันมาฉันจะบินไปเป็นอมตะอย่างแน่นอน น่าเสียดายที่ฉันไม่พบทักษะดาบนั้นในตอนนั้น ไม่อย่างนั้นตอนนี้ฉันก็เป็นที่หนึ่งในโลกอย่างแน่นอน ตอนนี้หนันกงซิยวนกล่าวอย่างรวดเร็ว ดวงตาของเย่เชนเย็นชาและเขาพูดอย่างแผ่วเบาการเป็นนางฟ้า การเป็นนางฟ้าสำคัญขนาดนั้นจริงหรือ หากคุณต้องการพึ่งพาพลังของคนอื่นในการเป็นนางฟ้า ฉันเกรงว่าในโลกแห่งนางฟ้ามันจะเป็นอาหารสัตว์ด้วย คุณค่าครอบครัวของมู่หลงฉันรักษาคุณไว้ไม่ได้เอาไปตายซะ เย่เฉินกล่าวยิงทันทีหนันกงซียวนไม่ได้จับมือเขาเลยแม้แต่น้อย กลายเป็นเงาดำและบินขึ้นไปบนท้องฟ้า เงาดำรายล้อมไปด้วยหมอกสีดำและรัศมีอันน่าสยดสยองก็ถูกปลดปล่อยออกมาจากเงาดำ บนท้องฟ้าออร่าที่น่าสะพรึงกลัวตกลงมาทีละคน เงาสีดำทะมึนทะลุเมฆและหมอกในทันใด และดวงตาสีทองคู่หนึ่งก็ส่องประกายในทันใด ทันใดนั้นรัศมีของความสยองขวัญก็ระเบิดออกมา สาวกที่มีระดับการฝึกฝนค่อนข้างต่ำบนพื้นดินไม่สามารถรับแรงกดดันได้โดยตรง และอาเจียนเป็นเลือดและเสียชีวิตในทันที หนันกงซียวนจู่ๆกดลงไปที่เย่เชนและหมอกสีดำบนท้องฟ้ายังคงรวมตัวกัน หมอกสีดำทั้งหมดรวมตัวกันก่อตัวเป็นหมอกสีดำขนาดมหึมา บนร่างของหนันกงซียวนมีอักษรรูนปรากฏขึ้นรอบๆหมอกสีดำ ท้องฟ้าเป็นสีดำและมีเมฆดำ ฟ้าแลบออกมาจากเมฆมืด หนันกงซียวนโกรธและสถานการณ์ก็เปลี่ยนไป ตาย หนันกงซียวนกล่าวทันใดนั้นหมอกสีดำที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็พุ่งเข้าหาเย่เชน หมอกสีดำกลายเป็นมังกรดำกางฟันและเต้นกรงเล็บของมันและพุ่งเข้าหาเย่เฉิน มันอ้าปากกว้างในอ่างเลือดอยากจะกลืนเย่เฉินในคำเดียว ในเวลานี้ฉันเห็นเย่เชนเผชิญหน้ากับมังกรดำที่ลงมาจากท้องฟ้า จากนั้นค่อยๆยกมือขึ้นหลิงเทียนชี้ อัง ก็มีเสียงดัง มีเพียงมังกรทองคำเท่านั้นที่บินออกมาจากนิ้วของเย่เชน มังกรทองเหยียบเมฆมงคลทั้งตัวเป็นสีทองและเกล็ดสีทองส่องประกายในโลกที่มืดมิดนี้ มีบทสวดมังกรราวกับว่ามันสามารถทำลายสิ่งชั่วร้ายในโลกได้ มังกรทองยังคงวนเวียนและลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า หนึ่งสีดำและหนึ่งทอง มังกรทั้งสองชนกันทันที บูม ได้ยินแต่เสียงดังเท่านั้น ท้องฟ้าและโลกเปลี่ยนสีดวงอาทิตย์และดวงจันทร์กลับด้าน พลังอันทรงพลังก็ระเบิดออกทันที ลมแรงพัดออกมาและเหล่าสาวกที่มีฐานการฝึกฝนที่ต่ำกว่าก็ถูกผลที่ตามมาบดขยี้โดยตรง ในเวลานี้ฉันเห็นมังกรทองพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าและมังกรดำก็ทรุดตัวลงอย่างต่อเนื่อง อัง มีการไล่มนต์มังกรอีกครั้งและฉันเห็นมังกรทองวิ่งหนีจากมังกรดำและวิ่งไปที่หนานกงซีหยวน หนานกงซีหยวนเปิดตาของเขาเบิกกว้างรูม่านตาของเขาหดเล็กลงเรื่อยๆและเขาไม่อยากเชื่อเลย แสงสว่างที่นี่ส่องประกายเย่เฉินเปรียบเสมือนเทพเจ้าทองคำภายใต้การล้อมของปรมาจารย์ทั้งสี่ผลกระทบในแนวตั้งและแนวนอนมีผลเหนือกว่า ในเวลานี้ฉันเห็นหนันกงซียวนโบกมือ ทันใดนั้นดาบเวทมนต์ดำก็ปรากฏขึ้นในมือของหนันกงซียวน ดาบเวทมนต์ดำดึงเจตนาดาบและสังหารไปทางเย่เชน ฉันเห็นแสงศักดิ์สิทธิ์ในดวงตาของเย่เชนพุ่งสูงขึ้นราวกับสายฟ้าสีทองสองนัดปัดเป่าความผันผวนที่น่ากลัวและดาบยาวในมือของเขาเรืองแสงอีกครั้งล้อมรอบอักษรรูนบินขนาดใหญ่ทำให้สภาพแวดล้อมตกตะลึง บูม ดาบยาวแทงไปข้างหน้าแทงทะลุฟ้าและดินเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่งและความเฉลียวฉลาดก็ส่องลงมานี่คือการโจมตีแทนการป้องกัน ทันใดนั้นดาบวิเศษและดาบของเย่เชนก็ชนกัน บูม ก็มีเสียงดัง ฉันเห็นโลกทั้งใบคำราม แสงอันทรงพลังและพลังระเบิดขึ้นในทันทีระหว่างทั้งสอง บูม ก็มีเสียงดัง ฉันเห็นทั้งท้องฟ้าสั่นสะเทือน เย่เฉินเต็มไปด้วยแสงสีทองราวกับไฟ ลุกโชนอย่างแรงครอบครองท้องฟ้าพลังของเขาสั่นสะท้าน บูม ก้าวหนึ่งตกลงไปโลกก็สั่นสะเทือนและเขาก็เหมือนกับนักฆ่าที่เปิดโซ่ปัดเป่าความสามัคคีเปล่งรัศมีอาฆาตอย่างกัดกินและกวาดไปข้างหน้าด้วยดาบ สำหรับหนันกงซียวนนั้นเย่เชนได้รับการต้อนรับอย่างแรงหอกที่แหลมคมเป็นประกายราวกับมังกรสีทองที่บินมาจากท้องฟ้าเจาะเกราะของมันและทำให้เลือดชิ้นใหญ่ขึ้นมา ร่างกายเล็กๆของเขาระเบิดด้วยพับและความเจ็บปวดทำให้เขาตัวสั่นรูนถูกกลบออกทันทีและมันก็ยากที่จะมีผลและดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสยดสยอง ในขณะนี้เย่เชนไม่ได้ฆ่าเขา แต่เขามองไปที่พี่สาวคนที่สองมูรองขีวิงกิว ศิษย์พี่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของท่าน เย่เฉินกล่าวอย่างใจเย็นกับพี่สาวอาวุโส ซิสเตอร์เอ๋อพยักหน้าถือดาบยาวเป็นขั้นเป็นตอน ตอนที่303แก้แค้น ในขณะนี้หนันกงซียวนกำลังนอนอยู่บนพื้นและได้รับบาดเจ็บสาหัส การบีบบังคับอันทรงพลังของเย่เชนปราบปรามหนันกงซียวน ตอนนี้หนันกงซียวนไม่สามารถกำจัดมันได้เลย ฉันเห็นหมู่รองขีวิงกิวเดินทีละก้าวต่อหน้าหนันกงซียวน หมู่รองขีวิงกิวมองที่หนันกงซียวนด้วยสายตาที่เย็นชาและเธอก็พูดอย่างเย็นชาหนันกงซียวนคุณรู้สึกเสียใจเล็กน้อยเมื่อคุณฆ่าพ่อแม่ของฉันในตอนนั้นหรือไม่ ฮ่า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 ในเวลานี้หนันกงซียวนหัวเราะและพูดว่าสำนึกผิดพึ่งทำไมฉันต้องเสียใจด้วย ฉันเข้าไปในเต๋าด้วยดาบวิเศษและฉันไล่ตามเคนโดมาตลอดชีวิตตราบใดที่มันเป็นเคนโดแม้ว่าจะเป็นการฆ่าล้างโลกนับประสาครอบครัวมู่หลงของคุณ อัญญประกาศคู่ ดวงตาของหมู่รองขีวิงกิวเย็นชา ดาบในมือของเขาถูกดึงลงมาทันที ทันใดนั้นฉันเห็นร่างกายของหนันกงซียวนและเลือดก็กระเซ็นออกมาทันที มือของหนันกงซียวนถูกปลดปล่อยโดยหมู่รองขีวิงกิวโดยตรง อะไรหนันกงซียวนตะโกน มือของหนันกงซียวนถูกเอาออกโดยหมู่รองขีวิงกิวโดยตรง เขาฆ่าพ่อแม่ของหมู่รองขีวิงกิวแล้วหมู่รองขีวิงกิวจะปล่อยให้เขาตายอย่างง่ายดายได้อย่างไร ความเกลียดชังในหัวใจของเธอยังคงทรมานหนันกงซียวนทรมานหนันกงซียวนจนถึงแก่ชีวิตเพียงเพื่อที่จะได้ตระหนักถึงความแค้นในใจของเธอ แล้วตอนนี้ล่ะ คุณมีความเสียใจในหัวใจของคุณหรือไม่ หมู่รองขีวิงกิวถามอย่างเย็นชา ฉันบอกว่าตายเพื่อเคนโดตายโดยไม่เสียใจ หลังจากที่เขาพูดจบหมู่รองขีวิงกิวก็ฟาดฟันอีกครั้งด้วยดาบ อะไร แขนอีกข้างของหนันกงซียวนบินออกไปอีกครั้ง ในขณะนี้มือทั้งสองของหนันกงซียวนถูกหมู่รองขีวิงกิวเฉือนออก เย่เฉินมองไปที่หนันกงซียวนอย่างสงบและพูดอย่างเฉยเมยว่าเพื่อประโยชน์ของเคนโดทำไมคุณไม่ใช้เคนโดของคุณเองล่ะ นั่นคือคุณไม่เชื่อในเคนโดของคุณเองด้วยซ้ำแทนที่จะมองหาเคนโดของคนอื่นคุณควรศึกษาด้วยตัวเองดีกว่าเคนโด ในเวลานี้หมู่รองขีวิงกิวทิ้งดาบอีกเล่มหนึ่ง ทันใดนั้นเท้าข้างหนึ่งของหนันกงซียวนก็บินออกไป เป็นดาบอีกเล่มหนึ่ง แขนขาของหนันกงซียวนทั้งหมดถูกถอดออกโดยหมู่รองขีวิงกิว ในขณะนี้หนันกงซียวนถูกตัดเป็นไม้โดยหมู่รองขีวิงกิว ไรตัสผาดอะไรแอนคุณฆ่าฉันวันนี้ลัทธิอสูรสวรรค์จะไม่ปล่อยคุณไปอย่างแน่นอน คุณกำลังกระตุ้นความโกรธของลัทธิอสูรสวรรค์ไม่นานหลังจากนั้นลัทธิอสูรสวรรค์ของข้าจะสังหารพันธมิตรเส้นทางแห่งธรรมหนันกงซียวนคำราม แต่เขาไม่รู้ ผู้นำของนิกายอสูรสวรรค์คือชายหนุ่มที่อยู่ข้างหน้าเขา แม้ว่าพวกเขาจะทำลายตงหยวนถังเย่เฉินก็ไม่ยอมให้ลัทธิอสูรสวรรค์และพันธมิตรผู้ชอบธรรมต่อสู้ ดวงตาของหมู่รองขีวิงกิวเย็นชา ดาบแทง จู่ๆเลือดก็กระเด็นออกมา ฉันเห็นหมู่รองขีวิงกิวแทงหัวใจของหนันกงซียวนด้วยดาบ แม้ว่าหนันกงซียวนจะเป็นเจ้าแห่งการข้ามแดนความทุกข์ยากเขาก็ไม่สามารถถือดาบนี้ได้ เห็นเจตนาดาบตกหนันกงซียวนระเบิดเป็นเมฆเลือด ในขณะนี้หมู่รองขีวิงกิวคุกเข่าลงบนพื้นและกรีดร้องขึ้นไปบนท้องฟ้า ท่านพ่อท่านแม่ขีวิงกิวแก้แค้นให้ท่าน หมู่รองขีวิงกิวตะโกน เสียงก้องกังวานไปทั่วโลก เย่เชนยืนสงบอยู่เบื้องหลังหมู่รองขีวิงกิวตามหลังหมู่รองขีวิงกิวปกป้องพี่สาวคนที่สองของเขา ในเวลานี้จู่ๆหิมะก็ตกลงมาบนท้องฟ้า เกล็ดหิมะสีขาวร่วงหล่นลงมาอย่างช้าๆ เย่เฉินหยิบร่มออกมาจากพื้นที่จัดเก็บและค่อยๆยืนข้างหลังมู่หลงฉิงสู้ หิมะกำลังบิน มีเงาของบุคคล จุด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 หลังจากที่พวกเขาฆ่าหนันกงซียวนพวกเขาไม่ได้ฆ่าคนอื่นๆในดงยวนแทง ดงวอนทางยังเป็นห้องโถงของปีศาจ และนิกายปีศาจสวรรค์ก็คือเย่เฉิน ฝ่ามือและหลังมือล้วนแต่เป็นเนื้อ หากคุณไม่สามารถฆ่ามันได้ก็พยายามอย่าฆ่ามัน ในเวลานี้หมู่รองขีวิงกิวค่อยๆลุกขึ้นยืนเธอมองน้องชายด้วยรอยยิ้มที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนในรอบหลายปี น้องชายคนเล็กขอบคุณ หมู่รองคิวิงกิวหัวเราะ ลักยิ้มน่ารักสองตัวปรากฏขึ้นที่มุมปากของเขา ในเวลานี้เย่เชนก็หัวเราะเช่นกัน น้องเล็กหัวเราะอะไร หมู่รองคิวิงกิวถาม พี่ใหญ่คุณยิ้มได้ดีมากคุณยิ้มให้มากกว่านี้ได้ไหม เย่เชนมองไปที่หมู่รองคิวิงกิวและถาม ในขณะนี้หมู่รองคิวิงกิวสวยงามราวกับลูกพีชในสามน้ำพุและคิวิงซือก็เหมือนกับดอกเบญจมาศในฤดูใบไม้ร่วงทั้งเก้า สวมเสื้อผ้าสีขาวดวงตาของเธองดงามและกระฉับกระเฉงคิ้วและจมูกของเธอถูกตัดแต่งและกระแสน้ำวนลูกแพรปรากฏบนแก้มของเธอ เธอสวยและผิวของเธอใสดุจคริสตัล นุ่มราวกับหยกแต่เมื่อเห็นว่าเธอมีผิวซีดและจมูกที่สูงกว่าผู้หญิงทั่วไปดวงตาของเธอก็มีทะเลสีฟ้าจางๆ ดีหมู่รองคิวิงกิวพยักหน้าศิษย์พี่ไปกันเถอะเย่เฉินหยิบดาบบินออกมาทั้งสองก้าวเข้าสู่ดาบนางฟ้าบินไปทางพันธมิตรผู้ชอบธรรม เหนือดาบนางฟ้าฉันเห็นหมู่รองคิวิงกิวมองเย่เชนอย่างเสน่หาเสี่ยวเฉินพวกเรากำลังไปคุณแน่ใจหรือหมู่รองคิวิงกิวถามขณะมองเย่เชน ยินดีด้วยกับดอกไม้ที่มีลมแรงเมฆขาวและท้องฟ้าสีครามเพียงเพราะฉันอยู่บนท้องถนนด้วยความรักไม่ใช่หรือเย่เฉินกล่าวด้วยรอยยิ้มในเวลานี้ลักยิ้มทั้งสองของหมู่รองคิวิงกิวถูกเปิดเผยอีกครั้ง ในเวลานี้เย่เชนค่อยๆจิ้มลักยิ้มที่มุมปากของหมู่รองคิวิงกิว น้องชายคนเล็กคุณกำลังทำอะไรหมู่รองคิวิงกิวถาม ในเวลานี้เย่เชนกอดหมู่รองคิวิงกิวปล่อยให้ร่างกายของหมู่รองคิวิงกิวอยู่ใกล้กับเขาและมือของเขาบนขาของหมู่รองคิวิงกิวก็กลายเป็นหยิก ตอนที่304มาจากวังเหนือดาบบินได้ขนของหญิงสาวที่สวมชุดหิมะเป็นสีดำสนิทและเป็นมันเงาเหมือนผ้าซาตินและตัวสีขาวเป็นมันเงา คิ้วทุกวันโค้งตาของเธอมืดผู้หญิงในชุดหิมะคือหมู่รองคิวิงกิวฉันเห็นหมู่รองคิวิงกิวนั่งอยู่บนดาบที่บินได้หัวของเย่เชนถูกฝังอยู่บนขาเรียวยาวของพี่สาวคนที่สอง หมู่รองคิวิงกิวกำลังนวดเย่เชนด้วยแขนดอกบัวของเธอพี่สาวคนที่สองด้วยมือที่บอบบางเบาและคล่องตัวกดค้างไว้มีจังหวะพิเศษเต็มไปด้วยความงามการเคลื่อนไหวที่เรียบง่ายราวกับว่ามีชนิดของคำคล้องจองของลัทธิเต๋า เย่เฉินรู้สึกผ่อนคลายมากมาพร้อมกับกลิ่นหอมตามร่างกายของเด็กสาวซึ่งเหมือนกับกล้วยไม้เหมือนมัสไข่ซึ่งกระจายไปทั่วปากและจมูกทำให้เขาสงบและชัดเจนมากขึ้น พี่สาวคุณนวดเป็นครั้งแรกจริงๆหรือเย่เฉินถามด้วยความไม่เชื่อ แน่นอนอยู่แล้วมีอะไรหรือเปล่าหมู่รองคิวิงกิวถามพี่สาวเทคนิคของคุณดีมากฉันรู้สึกสบายใจที่จะกดมันเย่เฉินกล่าวในเวลานี้เย่เฉินลุกขึ้นนั่งมองดูพี่สาวคนที่สองแล้วพูดว่าพี่สาวถ้ากดเพื่อฉันนานเธอคงจะเหนื่อยต่อไปให้ฉันกดให้คุณฉันไม่จำเป็นต้องกดพี่สาวคนที่สองปฏิเสธทันทีไม่พี่สาวคุณทำงานหนักมากฉันจะกดให้มาและไปด้วยความสุภาพเย่เฉินยิ้มในท้ายที่สุดหมู่รองคิวิงกิวไม่สามารถรั้งเย่เชนดังนั้นเขาจึงต้องขอให้เย่เชนนวดเธอ หมู่รองคิวิงกิวสวมเสื้อผ้าสีขาวเธอเน้นรูปร่างที่เพรียวบางและมีสัดส่วนที่ดีฉันเห็นมือของเย่เฉินค่อยๆวางมันลงบนไหล่หอมของหมู่รองคิวิงกิวและเริ่มกดขึ้น ในเวลานี้แก้มของหมู่รองคิวิงกิวเป็นบลัดออนที่เป็นธรรมชาติที่สุดแต่เย้ายวนที่สุด ผมของพี่สาวคนที่สองเป็นมวยเรียบง่ายและครึ่งหลังยังคงห้อยอยู่ด้านหลังเอวของเธอจากส่วนบนของศีรษะถึงใบหูดอกไม้ลูกปัดกลมไม้ทองคำสีแดงอัดด้วยไข่มุกและอัญมณีสีแดงคดเคี้ยวและบานสะพรั่งและอีก2-3ดอกบานไปที่หน้าผากหางตาหรือใบหูและผมสีดำปรากฏขึ้นจากช่องว่าง เย่เฉินฝังหัวของเขาบนผมของพี่สาวและในขณะที่นวดเขาชมว่าพี่สาวคุณอร่อยมากจริงจังนะหมู่รองคิวิงกิวกล่าวอย่างรวดเร็วฉันจริงจังนะเย่เฉินตอบกลับอย่างรวดเร็วมือของเย่เชนยังคงลงมาในเวลานี้หมู่รองคิวิงกิวอุทานทันทีน้องชายตัวน้อยคุณกดที่ไหนทันใดนั้นใบหน้าของหมู่รองคิวิงกิวก็แดงและใบหน้าที่สวยงามของเธอก็ประหลาดใจ จูเนียร์ตัวน้อยคนนี้กล้าหาญมากจนเขาสัมผัสจุดยอดของเธอโดยตรง มือของเย่เชนยังคงลงมา ในเวลานี้มือของเย่เฉินมาถึงต้นขาเรียวของพี่สาวคนที่สอง ขาเหล่านี้เป็นขาที่สวยที่สุดที่เย่เชนเคยเห็น พี่สาวหลายคนของเย่เชนพี่สาวแต่ละคนมีลักษณะเฉพาะของตัวเอง ขนาดของพี่สาวคนโต ขาของพี่สาวคนที่สอง เสน่ห์ของพี่สาวคนที่สามเอวของพี่สาวคนที่สี่ใบหน้าของพี่สาวคนที่ห้ามือของพี่สาวคนที่หกและน้องสาวที่เจ็ดถ้าคนที่เจ็ดพี่สาวตัวเล็ก กล่าวโดยย่อพี่สาวอาวุโสทุกคนจะมอบสิ่งล่อใจขั้นสุดท้ายให้กับเย่เฉิน เย่เชนชอบพี่สาวคนที่สองมากที่สุดหนึ่งคือลักยิ้มเล็กๆสองอันที่พี่สาวคนที่สองหัวเราะ อีกข้างหนึ่งเป็นขาของพี่สาวคนที่สอง เย่เฉินช่วยพี่สาวคนที่สองกดขาของเธอ ในเวลานี้พี่สาวคนรองก็ดูเหมือนจะรู้สึกสบายใจเช่นกัน ลืมเครื่องหมายตัวหนอน เสียงผิวปากของพี่สาวคนรองก็ดังขึ้น ทั้งสองอยู่บนดาบนางฟ้ามีความสุขมาก ในที่สุดทั้งสองก็กลับไปยังไร้ผาดอะไรแอน ตกลงมาจากท้องฟ้า ในเวลานี้เย่เชนล้มลง ทันใดนั้นศิษย์คนหนึ่งก็มาหาเย่เฉิน สอนผู้นำวังอยู่ที่นี่ ลูกศิษย์กล่าว พระราชวังอิมพีเรียล ผู้คนจากจักรวรรดิตะวันออก เย่เฉินถามทันที ใช่มันเป็นพ่อตาที่เขาบอกว่าเขาต้องการพบคุณ ลูกศิษย์กล่าว เย่เฉินพยักหน้าและพูดว่า ฉันรู้ จากนั้นเย่เฉินมองย้อนกลับไปที่พี่สาวคนที่สองและพูดว่า พี่สาวอาวุโสคุณกลับไปก่อนฉันจะไปดู หมู่รองกิวิงกิวพยักหน้าและกลับไปที่บ้านของเขาก่อน เย่เฉินมาที่ห้องโถงต้อนรับ ในเวลานี้เย่เฉินได้พบกับคนรู้จักเก่าคนหนึ่ง และเขาเป็นพ่อตาของหลิวที่แต่งตั้งให้เป็นนักบุญพี่สาวของเขา ฉันเห็นเย่เฉินในเวลานี้คุณปู่หลิวก้าวไปข้างหน้าทันทีและพูดว่าคุณปู่หลิวยะ เย่เชนทักทายทันที มันกลายเป็นดุกหลิวฉันไม่รู้ว่าลมพัดพาเธอมาที่นี่ที่ไหน กงกงหลิวให้ความอนุเคราะห์หลังจากที่นายเย่ฆ่าบรรพบุรุษของตระกูลเสี่ยว ฉันรู้ว่านายเย่ไม่ใช่ตัวละครธรรมดา ฉันไม่ได้คาดหวังที่จะเป็นผู้นำในตอนนี้และกลายเป็นผู้นำของไรตัสอะไรแอนฉันแค่โชคดี เย่เฉินกล่าวอย่างสุภาพ ในเวลานี้คุณปู่หลิวมองไปที่เย่เฉินและกล่าวว่าเออมีบางอย่างฉันอยากคุยกับคุณคนเดียว เย่เฉินพยักหน้า เขาโบกมือของเขา ให้ผู้ชายทุกคนที่อยู่รอบตัวคุณล้มลง ในเวลานี้ทุกคนก็ลงจากห้องโถงใหญ่ทันที ในห้องโถงทั้งหมดเหลือเพียงลิวก่องกงและเย่เชนเท่านั้น ก่องกงลิวโค้งคำนับเย่เชนและพูดว่าเหม่อใช่ฉันมาที่นี่ครั้งนี้เพื่อตัวเอง เย่เฉินถามอย่างแผ่วเบาโอ้ฉันไม่รู้ว่าหลิวกงกงอยู่ที่นี่เพื่อใคร คุณปู่หลิวมองไปที่เย่เฉินเขาไม่รู้ว่าเย่เฉินคือเย่เฉิน และตอนนี้เย่เฉินเป็นบรรพบุรุษของดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งความเป็นอมตะผู้นำของพันธมิตรทางธรรมไม่ใช่ขยะของเย่เฉินแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งความเป็นอมตะ คุณปู่หลิวส่งมอบทันทีสำหรับลูกชายของฝ่าบาทและจักรพรรดินีเซียนเหยาเย่เฉิน